Hello and welcome to a Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
This week we are talking about winning spiritual warfare.
ในสัปดาห์นี้นะครับเรากำลังแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของการเอาชนะสงครามฝ่ายวิญญาณ
You know, for some people, they may think, well, this, this sounds like a fantasy.
สำหรับบางคนก็คิดว่ามันเหมือนหนังไปหรือเปล่า
But if you really study the scriptures,
แต่ถ้าคุณศึกษาจากพระคัมภีร์จริงๆนะครับ
you know that spiritual warfare is a reality.
คุณจะรู้เลยว่าสงครามฝ่ายวิญญาณเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น
You know, the Bible talks about the devil.
พระคัมภีร์เองก็พูดถึงเรื่องของมารไว้ด้วยนะ ครับ
The Bible talks about demonic spirits
พระคัมภีร์พูดถึงวิญญาณชั่วต่างๆ
and how demonic spirits oppresses people, binds people.
แล้วก็วิญญาณชั่วต่างๆเหล่านี้นะครับก็คอยผูกมัดชีวิตผู้คนเอาไว้
There is the kingdom of darkness.
มันมีอาณาจักรแห่งความมืดที่กำลังทำงานอยู่ ด้วย
And so, and so it's not a fantasy, it's a, it's a spiritual reality.
มันเป็นความจริงทางฝ่ายวิญญาณที่เกิดขึ้นนะครับมันไม่ใช่เรื่องเหมือนกับว่าในหนังหรือในภาพยนตร์
If you believe the Bible is the Word of God,
ถ้าคุณเชื่อว่าถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยพระคัมภีร์เป็นถ้อยคำของ พระเจ้า
then you have to know that spiritual warfare is true. It's a reality.
คุณก็จำเป็นต้องรู้และเชื่อด้วยนะคะว่าสงครามฝ่ายวิญญาณเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น
But we should not be intimidated,
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราต้องไปรู้สึกกลัว
uh, because even though we have a spiritual enemy,
ต่อให้เรามีศัตรูทางฝ่ายวิญญาณอยู่
even though demonic spirits and the kingdom of darkness is always working against us,
หรือว่าอาณาจักรแห่งความมืดพวกวิญญาณชั่วต่างๆเนี่ยคอยพยายามจะทำร้ายชีวิตของเรา
the Bible reveals to us that God has given us everything so that we can win every spiritual battle.
แต่พระคัมภีร์ก็เปิดเผยกับเรานะคะว่าพระเจ้าเองก็ให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเราเพื่อเราจะสามารถเอาชนะในสงครามฝ่ายวิญญาณตรงนี้ได้
But at the same time, we cannot deny the reality of spiritual warfare.
แต่เราก็ไม่สามารถที่จะไปปฏิเสธเรื่องของสงครามฝ่ายวิญญาณว่าไม่เป็นความจริงนะครับ
Actually, when you look at spiritual warfare, there can be two extremes.
เพราะเมื่อคุณดูในเรื่องของสงครามฝ่ายวิญญาณเนี่ยมันอาจจะมีความเชื่อที่ตกขอบไปทั้งสองด้าน เลย
You know, one group believes that there is no such thing as spiritual warfare.
เพราะว่ากลุ่มหนึ่งก็อาจจะเชื่อว่ามันไม่มีหรอกนะในเรื่องของสงครามฝ่ายวิญญาณอะไรทั้งนั้นน่ะ
And another extreme would be people focus too much on the devil and demonic spirits.
แต่สิ่งที่ตกขอบไปอีกด้านหนึ่งก็คือมีบางกลุ่มที่เชื่อในเรื่องนี้ก็เลยจดจ่ออยู่แต่กับเรื่องของมารหรือว่าสงครามฝ่ายวิญญาณเยอะเกิน ไป
So we need to stay somewhere in the middle, balanced it.
เราก็ควรที่จะเดินสายกลางนะครับ
You know, we know that there is spiritual warfare,
เรารู้แหละว่ามีสงครามฝ่ายวิญญาณอยู่จริง
but it does not mean that we always focus on the devil, the kingdom of darkness, and demonic spirits.
แต่ไม่ได้หมายความว่าเราต้องดำเนินชีวิตทุกๆวันโดยการคิดถึงแต่ว่าเฮ้ยมารมันจะคอยทำอะไรหรือว่าสงครามฝ่ายวิญญาณอะไรจะเกิดขึ้นอะไรไม่ใช่แบบนั้นนะ ครับ
You know, but whenever he starts working against us, we recognize it.
เพียงแต่เรารู้ว่าเอาล่ะเมื่อไหร่ที่เราเห็นการงานแบบนี้เกิดขึ้นเรารู้แล้วว่านี่เป็นการงานของมัน
And we know how to scripturally deal with his works.
แล้วเราก็รู้ว่าเราเนี่ยจะจัดการกับการงานของมันเนี่ยตามแนวทางของพระคัมภีร์ได้ยังไง
You know, not every problem is just a natural problem.
ไม่ใช่ทุกปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรามันจะเป็นเรื่องปกติธรรมดาเสมอ ไปนะครับ
You know, the Bible says the devil is r-, r- walking around like a roaring lion.
เพราะพระคัมภีร์บอกว่ามารเนี่ยมันดุจสิงห์คำรามนะครับคอยวนเวียนอยู่
Seeking for someone to devour.
มันกำลังเสาะหาดูซิว่ามันจะขย่ำกัดกินใครได้บ้าง
What it means is this,
ความหมายของตรงนี้ ก็คือ
that he is looking around to destroy people's lives.
มันก็คอยจ้องหาโอกาสที่จะทำลายชีวิตผู้คน อยู่แล้ว
You know, he, he wants to destroy your mind.
มันต้องการที่จะทำลายความคิดของ คุณ
He wants to destroy your health.
มันต้องการทำลายสุขภาพ ของคุณ
He wants to destroy your family, your marriage.
มันต้องการทำลายชีวิตคู่แล้วก็ครอบครัว ของคุณ
You know, he wants to destroy your ministry, your church.
มันต้องการทำลายพันธกิจรับใช้หรือว่าคริสตจักรของ คุณ
The Bible says he comes to steal, to kill, and to destroy.
เพราะพระคัมภีร์พูดชัดเจนว่ามารมาเพื่อลักฆ่าแล้วก็ทำลาย
So this spiritual warfare is real. This enemy is real.
สงครามฝ่ายวิญญาณตรงนี้หรือว่าศัตรูของเราตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องจริงนะครับ
But we have the weapons to stand against him.
แต่เรามีอาวุธทุกอย่างเลยที่สามารถจะขัดขวางการทำงานของมันได้
You know, the key text for this week is Ephesians six thirteen.
ในข้อพระคัมภีร์หลักนะคะประจำสัปดาห์สำหรับอาทิตย์นี้ก็คือเอเฟซัสบทที่หกข้อสิบ สาม
It says, therefore take up the whole armor of God that you may be able to stand, uh, withstand in the evil day, and having done all to stand.
เหตุฉะนั้นจงรับยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าไว้เพื่อท่านจะได้ต่อต้านในวันอันชั่วร้ายนั้นและเมื่อเสร็จแล้วจะอยู่อย่างมั่นคงได้
You know, no matter what evil the devil tries to bring into your life,
ไม่ว่ามารเนี่ยมันพยายามจะนำสิ่งชั่วร้ายเข้ามาในชีวิตของคุณยังไงก็ เถอะ
the Bible here says you can withstand, you can stand with the armor that God has given you.
พระคัมภีร์ในข้อนี้บอกว่าด้วยอาวุธที่พระเจ้ามอบให้กับคุณคุณก็ยังสามารถจะยืนหยัดต่อต้านกับความชั่วร้ายเหล่านั้นได้
So God has not called you to fall and be destroyed.
พระเจ้าไม่ได้เรียกคุณมาให้คุณเนี่ยล้มลงไปแล้วก็จะโดนมันทำลาย
God has called you to stand against every evil thing that comes.
แต่พระเจ้าเรียกคุณมาให้คุณยืนหยัดที่จะต่อต้านกับสิ่งชั่วร้ายสิ่งเลวร้ายทุกอย่างได้
So God has given you the ability
พระเจ้าได้ให้ความสามารถกับคุณ
to win every spiritual warfare.
ที่คุณสามารถจะมีชัยชนะในสงครามฝ่ายวิญญาณได้ทุกอย่างเลยนะครับ
You know, we began yesterday talking about five things we must know to withstand every evil day.
เมื่อวานเราได้เริ่มต้นพูดถึงห้าอย่างที่สำคัญนะครับที่คุณควรจะรู้เพื่อคุณจะยืนหยัดต่อต้านกับวันอันชั่วร้ายนั้น ได้
And these things are practical and can be applied by every believer.
แล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยที่ผมแบ่งปันมันเป็นสิ่งที่คุณเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตได้จริงๆเลยนะครับ
Well, yesterday I shared with you that your weapons are superior to the devil's weapons.
เมื่อวานเนี่ยผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่าอาวุธที่คุณมีอยู่ในพระเจ้าเนี่ยเป็นอาวุธที่มีพลานุภาพมากกว่าอาวุธที่มารมี
Now, this knowledge, this revelation is very important to withstand in the evil day.
ความรู้หรือการเปิดเผยความจริงตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับที่จะช่วยให้คุณยืนหยัดในวันอันชั่วร้ายนั้น ได้
That whatever the devil throws at you is no match for what God has given you.
สิ่งเลวร้ายใดๆก็ตามที่มารมันพยายามโยนเข้าใส่ชีวิตของคุณเนี่ยมันเปรียบเทียบกันไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวกับอาวุธที่พระเจ้ามอบให้กับคุณ
All right, the, uh, another thing that I want to share with you about this
แล้ววันนี้อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะแบ่งปันกับคุณก็คือ
is that the devil is actually a defeated enemy.
มารจริงๆมันเป็นศัตรูที่พ่ายแพ้ไปเรียบร้อย แล้ว
Now, you must understand this
คุณต้องเข้าใจความจริงนี้ก่อน
so that we can, you can stand in the evil day.
เพื่อคุณจะสามารถยืนหยัดอย่างมั่นคงในวันอันชั่วร้ายนั้นได้
The devil is a defeated foe.
มารเนี่ยมันเป็นศัตรูที่พ่ายแพ้ไปเรียบร้อยแล้ว
He's acting like he's not defeated.
แต่มันก็พยายามทำท่าทางเหมือนมันยังไม่แพ้
He's roaring like he's not defeated.
มันพยายามส่งเสียงคำรามให้ดูน่ากลัวเหมือนกับมันยังไม่แพ้เลย
But it's all lies. It's all false advertisement.
แต่จริงๆทั้งหมดมันคือโฆษณาชวนเชื่อมันคือของปลอม
He always tries to make himself look bigger than he is.
เพราะมันพยายามจะทำให้ตัวเองดูยิ่งใหญ่เกินกว่าความเป็นจริง
He tries to make himself look more powerful than he is.
มันพยายามจะทำให้ตัวเองดูเหมือนเป็นคนที่มีอำนาจมากกว่าความเป็นจริง
But if you look at the scripture,
แต่ถ้าคุณดูจากในพระคัมภีร์แล้วอ่ะ
you see that he is a defeated enemy.
คุณจะเห็นว่ามันเป็นศัตรูที่พ่ายแพ้ไปแล้วจริงๆและเมื่อคุณเข้าใจตรงนี้
And so when you understand this, you know, you're not intimidated in the evil day. You're not intimidated by the works of the devil.
คุณก็จะไม่รู้สึกหวาดกลัวหรือคิดว่าไอการงานของมันมันจะมาข่มขู่คุณได้มันเป็นไปไม่ได้เลย
Because you know that even before the evil day came, he has been defeated.
เพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าก่อนที่วันอันชั่วร้ายจะเกิดขึ้นยังไงมารมันก็แพ้ไปต้องนาน แล้ว
You know, the devil wants you to believe that he's powerful.
แต่มารมันยังอยากจะให้คุณเชื่อต่อไปไงว่ามันยังมีพลังอำนาจ อยู่
You know, the devil wants you to believe that you cannot do anything against him.
แล้วมารมันก็ต้องการให้คุณเชื่อว่าคุณไม่สามารถจะมาทำอะไรเพื่อจะต่อต้านมันได้ หรอก
That you are just a human and he's a powerful spiritual being.
มันก็พยายามจะหลอกคุณว่าคุณก็เป็นแค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งแต่มันเนี่ยเป็นเหมือนวิญญาณที่มีพลังอำนาจมหาศาล
You know, Jesus revealed his nature and said that he is the father of all lies.
เพราะพระเยซูเปิดเผยให้เราเห็นสันดานของมันว่ามันเป็นบิดาของการมุสาเลย
He's not powerful, but he will lie to you.
มันไม่ได้มีพลังอะไรแล้วแต่มันพยายามจะหลอกคุณ
He's already defeated by Jesus, but he will lie to you.
เพราะพระเยซูปราบมันให้พ่ายแพ้ไปแล้วแต่มันไม่ยอมแพ้มันก็เลยพยายามจะมาหลอกคุณ ไง
You know, that's why we need the truth of God's word
นี่คือเหตุผลที่เราจำเป็นต้องมีความจริงจากถ้อยคำของพระเจ้า
to understand that he is already defeated.
เพื่อที่เราจะเข้าใจว่ามันพ่ายแพ้ไปแล้วจริง
You know, in Colossians two fifteen it says,
ในโคโลสีนะคะบทที่สองข้อสิบห้าได้บอกว่า
this is talking about the redemptive work of Jesus at the cross.
และในข้อนี้ได้พูดถึงงานแห่งการไถ่ของพระเยซูคริสต์ที่บน กางเขน
That after he received our curse, after he received our sin, our punishment, our judgment,
หลังจากที่พระองค์ได้รับการลงโทษการพิพากษาคำสาปแช่งและความบาปไปจากเราทั้งหมดแล้ว
he broke the dominion of the devil over our lives.
พระองค์ได้ทรงทำลายอำนาจการปกครองของมารที่เคยอยู่เหนือชีวิตของเราอย่างราบคาบแล้ว
And it says in Colossians two fifteen,
และในโคโลสีบทที่สองข้อสิบห้าจึงได้บอกว่า
having disarmed principalities and powers, he made a public spectacle of them, triumphing over them in it.
พระองค์ทรงปลดเทพผู้ครองและศักดิเทพเสีย พระองค์ได้ทรงประจานเขาและชนะเขาโดยกางเขนนั้น
Now you see, when Jesus defeated the devil at the cross,
คุณเห็นไหมว่าเวลาที่พระเยซูคริสต์เนี่ยปราบมารให้พ่ายแพ้ที่กางเขนนั้น
the devil is not eliminated from this world.
คือมารมันยังไม่ได้ถูกกำจัดออกไปจากโลกซะทีเดียวเลยนะ
A day will come
แต่มันจะมีวันนั้นแหละ
when the devil and his demons will be bound and sent to hell forever.
วันที่มารแล้วก็ลูกสมุนทั้งหมดของมันเนี่ยจะถูกมัดและจับโยนลงไปในบึงไฟนรกตลอดนิรันดร์กาล
But at the cross,
แต่บนกางเขนนั้น
Jesus broke his dominion.
พระเยซูแค่ทำลายอำนาจการปกครองของมัน
The spiritual right that he had from Adam to rule over human lives
สิทธิอำนาจทางฝ่ายวิญญาณที่มันเคยได้รับมาจากอาดัมเพื่อมันจะมีสิทธิ์ในการปกครองเหนือชีวิตผู้คน
that authority was taken away from him.
คือสิทธิอำนาจตรงนั้นพระเยซูริบคืนมาจากมัน แล้ว
And this scripture says Jesus disarmed them.
เพราะว่าในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้พระเยซูได้ปลดเทพผู้ครองและศักดิเทพ เสีย
You know, this is talking about the defeat of the devil at the cross.
ตรงนี้เนี่ยเปิดเผยให้เราเห็นเลยนะครับว่ามารมันพ่ายแพ้ไปเรียบร้อยแล้วที่กางเขน นั้น
So when was the devil defeated?
แล้วมารมันพ่ายแพ้ไปตั้งแต่เมื่อ ไหร่
Well, more than two thousand years ago at the cross.
บนกางเขนน่ะเหตุการณ์ที่พระเยซูถูกตรึงมัน สองพัน กว่าปีแล้วที่ ผ่านมา
So in spiritual warfare, in the evil day, you must know this.
ดังนั้นในสงครามฝ่ายวิญญาณในวันอันชั่วร้ายที่เกิดขึ้นกับคุณเนี่ยคุณต้องรู้ความจริงนี้ เอาไว้
That you're not dealing with a powerful enemy.
ว่าคุณไม่ได้กำลังจะมารับมือกับศัตรูที่ดูมีอำนาจอะไรมากมาย เลย
You're dealing with a defeated enemy.
คุณเนี่ยกำลังจัดการกับศัตรูที่จริงๆมันพ่ายแพ้ไปแล้วด้วยซ้ำ
You are not, and in the evil day, you're not standing for victory.
ในวันอันชั่วร้ายเนี่ยคุณไม่ได้พยายามจะยืนหยัดให้ได้เพื่อจะมีชัยชนะ
No, you're standing in victory.
แต่คุณยืนหยัดอยู่ในจุดของชัยชนะของคุณอยู่แล้ว
You are reminding yourself and you're reminding the devil that he's defeated already.
คุณกำลังเตือนตัวเองแล้วก็ตอกย้ำกับมารมันว่ามันพ่ายแพ้ไปแล้วนะ
You're not trying to defeat him,
คุณไม่ได้พยายามมาต่อสู้เพื่อจะทำให้มันแพ้
but you're standing in the truth that he's already defeated.
แต่การต่อสู้คือคุณต้องยืนหยัดอยู่ในความเป็นจริงว่ามันพ่ายแพ้ไปแล้ว
And because he's defeated,
เป็นเพราะมันพ่ายแพ้ไปแล้ว
he cannot destroy your life.
มันจึงไม่สามารถทำลายชีวิตของคุณได้
His works have no power over your life.
การงานของมันก็ไม่มีอำนาจอะไรในชีวิตของคุณเลย
And this is so important.
ตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับ
Notice also this verse says, Jesus made a public spectacle over them, of them.
และให้ เราดูต่อไปนะครับ ในข้อนี้ยังบอกว่าพระเยซูเนี่ยประจานมันอะ
You know, this is a term that is understood by people uh, during those days when the Bible was written.
ตรงนี้เนี่ยเป็นคำพูดที่คนในสมัยก่อนที่อยู่ในยุคพระคัมภีร์นะครับ ตอนที่พระคัมภีร์เนี่ยถูกบันทึกขึ้นมา เขาได้ยินคำคำนี้เขาเข้าใจเลย
You know, one nation goes to battle against another nation
ถ้าประเทศนี้ไปต่อสู้กับอีกประเทศหนึ่ง
and they defeat the enemy.
และเขาก็สามารถที่จะปราบประเทศนั้น ได้
You know, they will, they will, they will tie the king and the soldiers.
เขาก็จะจับกษัตริย์ผู้ที่ปกครองในประเทศนั้น แล้วก็รวมไปถึงทหารของเขา
And they will drag them around the city.
และเขาก็จะนำพวกเหล่านั้นเนี่ยมาลากประจานไปทั่ว เมือง
You know, to announce to everyone that they have been defeated.
เพื่อที่จะประกาศให้ประชาชนทุกคนในเมืองนั้นรู้ว่าศัตรูนะพ่ายแพ้ไปเรียบร้อย แล้ว
You know, when Jesus resurrected from the dead,
เมื่อพระเยซูคริสต์ได้ฟื้นขึ้นจากความตาย
that is exactly what he did in the spiritual realm.
นั่นก็เปรียบเสมือนกับสิ่งที่พระองค์ทำนะครับ แต่พระองค์ทำในโลกทางฝ่ายวิญญาณ
He declared to the heavens and the earth and under the earth
พระองค์ได้ประกาศต่อสวรรค์แล้วก็แผ่นดินโลก แล้วก็ลงไปถึงใต้แผ่นดินโลก
that the devil has been defeated.
ว่ามารพ่ายแพ้เรียบร้อย
That's why when Jesus rose again, he said this, all authority has been given to me.
และตอนที่พระเยซูฟื้นจากความตายพระองค์ก็ได้ประกาศว่าสิทธิอำนาจทั้งสิ้นนั้นได้ทรงมอบไว้ให้กับเรา แล้ว
So, brothers and sisters, when you think about the devil,
พี่น้องทุกๆคนครับ เวลาที่คุณคิดถึงมารน่ะ
don't picture him as this great, big, powerful being.
คุณอย่าไปคิดว่าโอ้โหมันเป็นวิญญาณที่มีอำนาจแล้วดูใหญ่โตดูมีพลังเหลือเกิน
Think about him as a beaten up, defeated enemy.
แต่ให้คิดถึงมันว่ามันเป็นศัตรูที่พ่ายแพ้อย่างราบคาบแล้วนะครับ
See him under your feet.
แล้วเห็นว่ามันตอนนี้อยู่ใต้เท้าคุณ
See him powerless against you.
ให้คุณเห็นว่ามันเนี่ยไม่มีกำลังไม่มีพลังอะไรเลย แต่พยายามจะมาต่อต้านคุณ
And when you face an evil day,
แล้วเมื่อคุณต้องเจอกับวันอันชั่วร้าย
remember that it has no power to destroy you.
ให้คุณรู้เลยนะคะว่ามันไม่มีอำนาจอะไรที่จะทำคุณทำร้ายคุณได้ เลย
You know, if the devil says,
ถ้ามารมันบอกว่า
well, you, I will destroy you,
เนี่ยฉันจะทำลายเธอเลย นะ
you know, you can talk back and say, you cannot, because you have already been destroyed by Jesus.
คุณก็ตอบกลับไปได้นะว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะแกแพ้ไปแล้วเพราะพระเยซูคริสต์
That's faith.
นั่นแหละคือความ เชื่อ
That's faith in what Jesus has done for us.
ความเชื่อในสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำให้กับเรา
So have this mindset
ให้คุณมีแนวความคิดแบบนี้เอาไว้
that in every spiritual battle,
ว่าในการต่อสู้ทุกสงครามเนี่ย
you're dealing with a spiritual enemy who has already been defeated.
คุณกำลังจัดการกับศัตรูที่พ่ายแพ้ไปแล้ว
And you're just standing and claiming your victory.
คุณก็แค่ยืนหยัดแล้วก็ประกาศถึงตำแหน่งแห่งชัยชนะของคุณเอาไว้แค่นั้นเอง
Amen.
เอเมน
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานนะครับ
Father, I thank you
พระบิดาลูกขอบคุณพระองค์
that through Jesus Christ,
ที่ได้ผ่านทางพระเยซู คริสต์
you have given me victory.
พระองค์ได้ให้ชัยชนะกับลูก แล้ว
Today, I stand in victory ground.
วันนี้ลูกยืนหยัดอยู่ในตำแหน่งแห่งชัยชนะของลูก
I receive this truth today.
ลูกยอมรับในความจริงนี้
In Jesus' name.
ในพระนามพระเยซูเอเมน
Amen. Well, God bless you. We'll see you again tomorrow.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ และพรุ่งนี้เราจะพบกันใหม่นะครับ